พระสนมที่น่าสงสารมากที่สุด พระสนมหลีซู่ค่ะ คือเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก ยิ่งตอนล่าสุดก็แบบเฮียน่าสงสารน้องเป็นพระสนมตั้งแต่อายุ9 ขวบ แม่9 ขวบฉันทำอะไรอยู่วะปั้นดินน้ำมันอยู่ไหมคือ9 ขวบอะนางเป็นพระสนมของจักรพรรดิองค์ก่อนแล้วแล้วคือนางน่าจะเข้ามาแบบด้วยความที่ไม่สมัครใจแหละน่าจะเข้ามา feel แบบการเมืองอะเพราะเมื่อก่อนมันจะมีขุนนางที่แบบอยากให้ลูกตัวเองอะไปเป็นพระสนมของจักรพรรดิองค์ก่อนเพราะมันใครเด็กไงแล้วหวังว่าตัวเองนี่แหละจะมีอำนาจในราชวงศ์บ้าง คิดว่านางน่าจะเป็น feel ประมาณนี้มั้งน่าจะนะน่าจะแต่ในความโชคร้ายก็ยังพอมีความโชคดีอยู่บ้างก็คือจักรพรรดิองค์ก่อนอะยังไม่ทันได้ทำอะไรน้องนะฮะนางก็ขิดไปก่อนละก็โชคดีที่แบบยังไม่โดนอะไรนะฮะด้วยความที่จักรพรรดิองค์ก่อนขิดไปแล้วปุ๊บนางก็เลยไปบวชนะใช่ว่าจะออกจากวังหลังนะก็ยังมาเป็นพระสนมระดับสูงของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันอีกและนี่แหละที่ทำให้น้องอ่ะโดนตราหน้าว่าแบบเนี่ยเป็นพระสนมของคนพ่อยังมาเป็นพระสนมของคนลูกอีก มันได้เหรอ <laughs> มันผิดประเพณีมันผิดผีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วยิ่งนางเป็นเด็กอีกก็ถูกแบบดูแคลนไปใหญ่เลยอะไรเงี้ยสิ่งเดียวที่นางแบบพอจะพึ่งได้ความจริงน่าจะเป็นนางกำนันแต่นางกำนันนี่แหละตัวดีเลยของนางดูถูกแกล้ง ถึงแม้ว่านางจะมีนางกำนันที่เป็นพวกอยู่คนนึงแต่แบบคนเดียวมันจะไปสู้กับทั้งตำหนักได้ยังไงถูกไหมยิ่งตอนล่าสุดอะที่เป็นคดีผีในห้องน้ำอะที่เป็นรูปแม่ของนางนี่แหละเป็นการเข้าใจผิดนะฮะแต่มันก็ทำให้นางคิดถึงแม่ของตัวเองที่แบบไปสวรรค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนางก็ร้องไห้คือเข้าใจเด็กปะว่าแบบเชี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ตั้งแต่อายุ9 ขวบแล้วแบบต้องมาแบกรับอีที่แบบสังคมตราหน้านางอีแล้วต้องมาเป็นพระสนมระดับสูงอีมันกดดันนะแล้วนางก็แบบปล่อยโฮเลยนะต่อหน้าจินชีต่อหน้าคนอื่นนะฮะอีนางกำนันพวกนางนะก็เข้ามาแบบไม่ได้นะคะอย่าแสดงกริยามารยาทอย่างนี้ให้คนอื่นเห็นสิจินชีก็เลยสั่งสอนไปหนึ่งแมตช์เพราะว่านางอ่ะเอาเครื่องประดับของหลีซู่ไปใส่ไว้บนหัวเว้ยนางก็เลยแบบเฮ้ยทำไมไม่ดูสถานะตัวเองวันหลังก็รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้างนี่ยะฮะอินาชนีอันนี้อ่านเติมเองนะฮะจินชีไม่ได้พูดแบบนี้น่าสงสารเนาะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ